จะไม่เกิดให้กับญาติของตัวเองในวันนี้ วางภาระทางโลกเสียเอาทางธรรมเข้าสู่จิตเข้าสู่ใจ คือสอนตัวเองก่อนที่จะสอนญาติ พึ่งตัวเองก่อนที่จะสอนญาติ อย่าไปพึ่งคนนั้นคนนี้พึ่งตัวเองให้ได้สอนตัวเองให้ได้ เป็นที่พึ่งของตัวเองได้แล้วค่อยสอนวงศาคณาญาติต่อไป การ ทำจิตภาวนา เป็นสิ่งที่ จิตวิญญาณนั้นได้รับผลานิสงส์มาก ดังที่พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติ ทานร้อยครั้งพันครั้ง หมื่นครั้งแสนครั้งก็ยังไม่เท่าการรักษาศีลเพียงวันหนึ่ง รักษาศีลร้อยครั้งพันครั้ง หมื่นครั้งแสนครั้งก็ยังไม่เท่าการทำจิตภาวนา การทำจิตภาวนา ร้อยครั้งพันครั้งหมื่นครั้งแสนครั้งก็ยังไม่เท่าจิตรวม เท่ากับช้างพับหูงูแลบลิ้น จิตรวมร้อยครั้งพันครั้ง ก็ยังไม่เท่าการถอดถอนอาสวะเข้าสู่มรรคขั้นต้นคือโสดาบัน อันนี้พ่อต่อให้ จากโสดาสกิทาคาอนาคาและอรหันต์นี่เลิศประเสริฐกว่า อำนาจทานอำนาจศีลและอำนาจภาวนาใดๆแต่ต้องถ้อยทีถ้อยอาศัยกัน ขาดจริงหนึ่งจริงไหนไม่ได้ ขาดจริงเรื่องทานก็ไม่ได้ขาดรักษาศีลก็ไม่ได้ขาดภาวนาก็ไม่ได้ ขาดจิตรวมก็ไม่ได้ ต้องถ้อยทีถ้อยอาศัยพึ่งพาอาศัยกันไป ใจจึงจะเป็นปึกแผ่นแน่นหนาสงเคราะห์ตัวเองได้พึ่งตัวเองได้ค่อยสงเคราะห์ญาติต่อไป ญาติของพวกเรากำลังตัวและกำลังลำบาก หนึ่ง เราเพียงคนเดียวถ้าสามารถสอนตัวเองได้แล้ว ญาติ ในภพทั้งสามกามภพรูปภพและอรูปภพจะมีอยู่กี่ล้าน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 หรือประมาณไม่ได้คอยผู้มีบุญเพียงหนึ่ง เหมือนสัตว์โลกในสามแดนโลกธาตุคอยพระพุทธเจ้า เพียงพระองค์เดียว และคอยญาติที่เป็นโสดาสกิทาคาอนาคาและอรหันต์เพียงรูปนั้นรูปนั้นตามวงศาคณาญาติเหมือนญาติที่เป็นเปรตที่เป็นญาติของพระเจ้าพิมพิสารนี้ขอให้ลูกเข้าใจด้วย นั้นงานวันนี้จึงเป็นงานที่พวกเราจะพินิจพิจารณาไตร่ตรองเพื่อญาติของเราด้วย และเพื่อตัวเองด้วย ไม่งั้นก็จะทำให้ ญาติตกระกำลำบากแม้แต่ตัวเองก็ต้องตกระกำลำบาก ธรรมะของพระพุทธเจ้าเนี่ยถ้าเข้าสู่ใจของพวกเราได้แล้วก็จะปรับสภาพจากแก่เป็นหนุ่ม จิตใจมุมานะบากบั่น ชุ่มเย็นนุ่มนวลเบิกบาน คือปรับสภาพจากความแก่คือความหน้าด้าน ความด้านทั้งภายนอกและภายใน ปรับเข้าสู่สภาพความหนุ่ม คือสามารถที่จะรับรสชาติแห่งพระสัทธรรมได้อย่างรวดเร็ว วันนี้ถือว่า